สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ รายการขิงข่าทีวีไทยนะครับ ผมก็จะมารีวิวโช้คนะครับ โช้คของ YSS นะครับ รุ่น Hummer นะครับ เป็นรุ่นที่ รองรับการบรรทุกของหรือคนที่ ต้องการรับน้ำหนักเยอะๆนะครับ เป็น Heavy Duty Choke Heavy Duty Shock Up นะครับ ก็ ตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ก็ นี่เขาก็เขียนไว้นะฮะ50 ถึง 100นะครับ50 ถึง 100แล้วก็100 ถึง 120 120 ถึง 140นี่ แล้วก็140 ถึง 160 160 ถึง 180นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ผมจะมีตัวประแจบิดนะฮะ ไม่ได้เอามาให้ดู จะเป็นประแจบิด ตอนนี้เอาไว้ที่เบอร์ 1นะครับ เบอร์ 1ก็ประมาณ50 ถึง 100 กิโลนะ ขับคนเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำนะครับ นี่ ใช้กับรถ เวฟ100นะครับ นี่ ใช้กับเวฟ100ก็มีสองข้างนะครับ อันนี้ปรับไว้เบอร์ 1นะครับ ใช้ดีมากครับ ใช้มา จะเดือนหนึ่งแล้วนะ ก็ ดีมากๆ ดีกว่าโช้คเดิมนะเนื่องด้วย ผมเป็นคนน้ำหนักเยอะนะ คนน้ำหนักตัวเยอะ บรรทุกเยอะก็ คนขับตอนนี้ หนัก 90อ่ะ 88 ต่ำสุด มากสุดก็ 90 นะครับ ก็ โช้คตัวนี้เหมาะเลย นะ เพราะว่า นั่งคนเดียวก็100 โลแล้วนะ นี่ นั่งคนเดียว100 โล ถ้าซ้อนสองบ่อยๆก็ อาจจะปรับเบอร์ 2ขึ้นไปนะครับ ถ้าบรรทุกของแล้วก็เบอร์ 3มาก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ก็ ไม่ตายตัวนะครับ ไม่ตายตัวอยู่ที่เรา ล้วนๆนะครับ อยู่ที่เราล้วนๆครับก็ประมาณนี้ครับใช้ดี นะฮะใช้มา หลายรุ่นละ จนมารุ่น Hummer